โอโอเอเออาลูกลูกอ่ะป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 ะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแล้วลูกลูกพอเออเออน่ะดีมาก โฟกัสแล้วมั้งเนี่ยโอเคลูกเปลี่ยนลูกเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า
แม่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 ถึงแม้จะเป็นตุ๊กตาแต่ผมว่าถ้าเป็นลูกคุณแชมป์แล้วก็โอ้โหถ้าโดนแบบนี้คงร้องจากไปแล้วล่ะครับเล่นมาดัดแข้งดัดขาแบบนี้นั่นก็เพราะว่าเด็กวัยแรกเกิดมีความเปราะบางของกระดูกเป็นอย่างมากครับแต่คุณผู้ชมหลายๆท่านคงจะต้องเคยเห็นภาพน่ารักน่ารักของเด็กแรกเกิดแบบนี้ซึ่งเขาถ่ายกันยังไงนะครับ <laughs> แม่และวันนี้ครับไทยทึ่งเลยมาบุกถึง Studio ถ่ายภาพเด็กแรกเกิดแห่งแรกในเมืองไทย Newborn Photography นะครับและ Studio แห่งนี้ถือเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์การถ่ายภาพเด็กแรกเกิดโดยเฉพาะที่เหล่าบรรดาเซเลบดาราต่างพาลูกน้อยมาถ่ายภาพเก็บไว้บันทึกความทรงจำกันนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณออฟนะฮะแล้วก็คุณอา
ออฟก็เป็นช่างภาพค่ะ
ช่างภาพ
ค่ะอันนาก็จะเป็นพี่เลี้ยงดูแลจัดท่าน้องค่ะ
ทำไมถึงแบ่งหน้าที่กันชัดเจนแบบนี้เริ่มจากคุณอาก่อน
จริงๆคือนามีลูกแล้ว2คนออฟยังอยู่อังกฤษ
ครับ
แล้วพอถึงวันหนึ่งที่ลูกเริ่มโตแล้ว
อืม
ออฟทักมาอ้าวมีลูก2คนแล้วเหรอใช่ อยากถ่ายภาพเด็กอะฮะเอา <chuckles> อย่างนี้เลย
ครับ
คือจริงๆเนี่ยจุดเริ่มมาจากที่เห็นภาพของต่างประเทศ
อืม
ที่เขามีถ่ายแบบ newborn นะคะแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบน่ารักมากๆเลย
ครับ อืม
ค่ะเราก็เลยอยากลองถ่ายบ้าง
ครับ
พอมาถ่ายจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดแฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ทำไมมันไม่ได้ภาพอย่างที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอ๋อมันไม่ใช่แค่เรื่องการถ่ายภาพ
อ่า อืม
มันเป็นเรื่องของการจัดท่าเด็กการเข้าใจเด็กด้วยบางทีเราไปจับปุ๊บแบบน้องก็ไม่ได้อยู่ในท่านั้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยใช้เวลาอยู่ประมาณ3ปีก่อนที่จะเปิด
ครับ อืม
Studio อะค่ะ ที่จะแบบไปนั่งถ่ายรูปเพื่อนแล้วก็ไปขลุกอยู่กับเพื่อนเลย
การถ่ายภาพเด็กแรกเกิดไม่ใช่ใครๆก็จะถ่ายได้นะครับซึ่งช่างภาพและผู้ช่วยต้องมีความรู้และความเชี่ยวชาญการจัดท่าต้องรู้สรีระโครงสร้างกระดูกและต้องเข้าใจธรรมชาติและพัฒนาการของเด็กซึ่งต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ได้รับการฝึกอบรมมาเป็นพิเศษ
ก็เวลาหลังน้องทานนมแล้วอะค่ะ
ครับ
บางทีจะมีแก๊สนิดหน่อยอะค่ะจากการย่อยหรือจากการดูดที่มีการเอาอากาศเข้าไปด้วยอะค่ะแต่น้องอาจจะยังเลอเองไม่ได้
อ๋อ เลอไม่เป็น
ช่วยเข้าท่าให้น้องนิดนึงน้องก็จะเลอง่าย
อ๋อ
นาก็จะช่วยให้
ขึ้น
ครับ
น้อง
ค่ะ
และวันนี้คุณแชมป์ครับจะขอลองเป็นทั้งช่างภาพและก็พี่เลี้ยงเด็กครับโอ้โหก็ไม่รู้ว่าจะทำให้เด็กเคลิ้มหรือทำให้เด็กร้องกันแน่ <laughs> นางแบบตัวน้อยชื่อว่าน้องแครนะครับน้องมีอายุเพียง25วันเท่านั้นเองครับ
เวลาที่เราถ่ายอย่างเงี้ยถ่ายแบบน้องๆที่แบบอายุน้อยๆแบบเนี้ยครับ
อ้อมในนี้เบอร์หนึ่ง
มันมีข้อควรระวังหรือข้อห้ามอะไรไหมครับอืม
ในส่วนของการถ่ายภาพเนี่ย
ครับ
ก็จะมีในเรื่องของแสง อย่างแสงเราก็จะต้องตั้งกำลังที่เหมาะสมตั้งระยะที่เหมาะสมค่ะ
ครับ ครับ
อย่างแสงที่เราเลือกที่ใช้ใน Studio เนี่ยก็จะไม่มี UV เพราะว่าผิวน้องเขาบอบบางแล้วก็ดวงตายังบอบบางอยู่แล้วก็จะมีความร้อนต่ำอันนี้ก็คือเป็นแสงที่
อืม ครับ
Studio เลือกค่ะ
อืม
การถ่ายภาพเด็กแรกเกิดหลายคนอาจจะสงสัยว่าพาน้องมาทรมานหรือเปล่าครับแต่จริงๆแล้วเด็กวัยนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดสำหรับการถ่ายภาพนิ่งนั่นก็คือเด็กแรกเกิดอายุ 5-10 วันหรือไม่ก็อย่าเกิน1เดือนครับเพราะสรีระและโครงสร้างกระดูกบางส่วนจะยังไม่เชื่อมต่อกันทำให้เด็กตัวอ่อนและที่สำคัญที่สุดเด็กวัยนี้ควบคุมง่ายไม่ร้องงองแงไม่ว่าช่างภาพจะจัดท่านอนหรือท่านั่งหรือจะท่าอะไรก็ได้ตามที่ช่างภาพต้องการครับ
ลองเขี่ยบริเวณนี้นะคะ น้องจะมีปฏิกิริยาตอบกลับ ค่ะบริเวณนี้ เนี่ยค่ะ
อา
ทดลองดูนะคะ
กลัวน้องเจ็บ
ค่ะ เก่ง
รู้สึกผมเก่งนะจริงๆ <laughs> ผมไม่ใช่ลูกผม <laughs>
สำหรับท่ายอดฮิตที่เด็กทุกคนต้องถ่ายเก็บไว้ก็คือท่าเกยคางครับ <laughs> แม่ ดูแล้วก็หลับตาพริ้มช่างน่ารักจริงๆครับและท่าที่เรามักจะเห็นว่าน้องๆถูกห่อหุ้มตัวด้วยผ้าขดกลมๆตลอดเวลาถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่าที่น่ารักที่สุดเพราะการห่อตัวเด็กเหมือนกับน้องๆนอนขดอยู่ในท้องแม่ทำให้เขาอบอุ่นและปลอดภัยแต่การถ่ายภาพความทรงจำของเจ้าตัวน้อยแบบนี้ครับก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่จะเลือกองค์ประกอบซึ่งบางคนนะครับชอบความหวานละมุนบางคนรักการผจญภัยธรรมชาติหรือบางคนอยากให้ลูกเป็นนักกีฬาก็สามารถจัดเซตได้ตามต้องการครับ
ผมอยากจะทราบว่าทั้งสองคนครับทำไมถึงเลือกใช้บริการแบบถ่ายรูปที่นี่อะครับ
อันนี้ก็คือเท่าที่ผ่านมานะคะก็คือมีการรีวิวเนาะหลายๆ
ครับ
Studio นะคะว่าจะมาถ่ายที่ไหนดี
อืม อาๆๆ
พอดีว่าที่เนี่ยค่ะก็พอดีมีเพื่อนที่มาถ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เห็นดาราหรือว่าเซเลบต่างๆก็คือมาถ่ายกันเยอะเลยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะเก็บภาพความทรงจำดีๆไว้ให้กับน้องแคลร์ได้ดูตอนที่เขาโตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งการถ่ายภาพแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่าบริการก็เริ่มต้นที่ 15,000 บาทไปจนถึง 50,000 บาทครับแต่ผมว่าแม่คุ้มค่านะครับเพราะว่าภาพเหล่านี้มีเพียงช่วงเวลานี้ช่วงเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเก็บไว้ได้เป็นภาพแห่งความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิตครับ